เมนบอร์ด ATX เมนบอร์ด ITX เมนบอร์ด ETX เมนบอร์ดแต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไง วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยนั้น จะเป็นยังไงไปชมกันเลย รูปแบบของเมนบอร์ดนั้นมีอยู่หลากหลายรูปแบบมาก โดยหลักๆแล้ว จะแบ่งประเภทตามขนาดของตัวเมนบอร์ด ซึ่งแน่นอนว่าเมนบอร์ดที่มีขนาดเล็ก ย่อมมีจำนวนช่องซ็อกเก็ตน้อยกว่าเมนบอร์ดขนาดใหญ่ โดยเมนบอร์ด ATX เป็นเมนบอร์ดขนาดที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะมีข้อดีดังนี้ 1. ถ่ายเทความร้อนได้ดี 2. รองรับการตกแต่งภายในเคสได้หลากหลาย 3. มีจำนวนช่อง PCIe ให้เยอะ และ 4. รองรับแรมขนาดใหญ่ครับ ขนาดต่อไปก็เป็น Micro ATX หรือ MATX มีข้อดีดังนี้คือ 1. ราคาส่วนใหญ่จะถูกกว่า ATX เหมาะสำหรับ PC ที่ใช้การ์ดจอตัวเดียว 2. ใส่กับเคสได้เกือบทุกชนิด และ 3. รองรับแรมได้มากกว่า Mini ITX และขนาดสุดท้ายนะครับ จะเป็น Mini ITX ข้อดีคือเหมาะสำหรับคนที่ชอบคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กกระทัดรัด และคนที่มีพื้นที่จำกัดในการประกอบคอมพิวเตอร์ 2. ทำให้พกพาคอมพิวเตอร์ได้สะดวก และคอมพิวเตอร์มีน้ำหนักเบา และสุดท้ายเมนบอร์ดขนาด eATX ซึ่งเป็นเมนบอร์ดที่ใหญ่กว่า ATX แต่ว่าใหญ่กว่าไม่มากนัก โดยเมนบอร์ด eATX แรกเริ่มออกแบบมาเพื่อใช้กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ปัจจุบันมีการนำเมนบอร์ดขนาด eATX มาใช้ทำเมนบอร์ดสำหรับเกมเมอร์กระเป๋าหนัก เนื่องด้วยตัวเมนบอร์ดที่มีขนาดใหญ่ทำให้จำนวนช่องที่เยอะขึ้นกว่าเดิม อากาศถ่ายเทในตัวเคสดีขึ้นกว่าเดิม พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ที่ครบครันมากกว่าเดิม วันนี้เราก็ได้เห็นถึงความแตกต่างของเมนบอร์ดในแต่ละรุ่นแต่ละขนาดกันแล้ว เราก็ขอจบการอธิบายแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ